สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีวันปีใหม่นะคะ วันนี้ครัวคุณภีมนะคะ อันดับแรกพี่พิมพ์เป็นคนน่านเป็นคนจังหวัดน่านเป็นคนเหนือเนาะหมูเฮาก็จะเป็นแบบว่า ต้องย่างอย่างแบบว่าตามกำจือของอาหารเนาะถึงจะแบบว่าเลิศเลิศหรูๆ เห็นหน้าตัวเองมันจะเป็นลมค่ะพี่พิมพ์จะมาย่าลาบเนาะลาบตั้งคนเหนือปกติลาบก็คือลาบลงท้ายด้วยบัวใบบัวใบไม้เนาะแต่การออกส่งออกเสียงต่างๆ ก็คือว่าจะเป็นลาบเนาะลาบเงินลาบทองลาบไหลมาลาบต่างๆลาบต่างๆลาบเงินลาบทองไหลมาเทมาเนาะเขาก็จะมาเนี่ยลาบวันแรกของปีนะเจ้าอ่ะฮะ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะมา คนเหนือเป็นหลายๆตีเนาะปุถุงปุเท่าปุก็จะบอกว่าเฮ้ยยาแกงมันหนุนเนาะแต่พิมพ์บ่มีเนาะพิมพ์ก็จะมากินต่ำขนุนแต่เนาะจะได้มีคนอุปนมอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเฮาอุดหนุนจุนเจือเฮาต่างๆนานานะเจ้า ได้เป็นความเชื่อของคนตั้งเหนือเฮาเนาะ ตามเดิมนะเจ้าวันนี้เราก็ซอยพักแบบยาวๆไว้ก่อนเนาะชีวิตจะได้ยืดยาวนะเจ้า ต่างๆ นานากำเจือของข้าเจ้านะเจ้า สับหมูก็คือละเอียดเลยเจ้าทุกอย่างจะต้องละเอียดรอบคอบเนาะ ก็จะมีหมูมีพริกลาบเข้าใจของอำเภอดอกคำใต้นะเจ้าอ่ะฮะเป็นโอท็อปของดอกคำใต้ มาตรงมาแตงนี่แค่หมูเห็นเนาะ น้ำกระทะกำลังเดือดละ เจ้าตามร้านเขาก็จะเอาพริกลาบนี้ไปมักกับหมูเนาะแต่ข้าเจ้ากำลังตื่นเนาะกำลังตื่นจากภวังค์นะเจ้า เซตจากอย่างก็เป็นห้องมาอย่างก็ปีใหม่แล้วตี 2ป่ายตี 3เนาะฟังเสียงมาเตอะ ก็ไปตื่นมา7 โมงกึ่งก็แม่8 โมงไปช้อปปิ้งมานะเจ้าเปิดมีเซลล์วันนี้อ่ะฮะ กับมาแพ็คของถ่ายวีโอลงของ ค้าขายตั้งแต่วันแรกของปีเห็นไหมคะเราจะได้เฮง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  นี่ค่ะ เราพริกลาบลงไปอุยจะอีเลยนะเจ้า พี่พิมพ์เข้าใจวิธี สูตรของ KAREN PEEM ถูกสับมาแฟนเนอร์อ่าฮะ ไปนึกเลยเจ้าพัดรออีเลยนะเจ้ายังคือพอ มีเจ้าพริกลงพริกลาบเนาะ เจ้าพัดคลุกไปจะอีเนาะพัดไปเรื่อยๆจนหมูแตกเป็นชิ้นๆน้อยๆนะเจ้า เจ้าต่อไปพี่พิมพ์ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเนาะ นี่สำเร็จนะเจ้าอ่าฮะ เสร็จแล้วก็ น้ำปลาตาเวียดนามเจ้า สูตรใครก็สูตรมันสูตร KAREN PEEM ว่องไวค่ะ กลัวมันไปเนาะแถมมีเครื่องนงเครื่องในไอ้อย่างก็จะไปทอดไปต้มจะได้มาก็เอามาใส่ตอนใต้เนาะอันนี้เป็นห้องว่าลาบส้มนะเจ้า แล้วก็ว่าเอาลาบส้มต้องใส่บีบมะนาวก็ปีบิมมาใส่นะเจ้า มักแต่อีเนาะ มีหนังหมูเอาใส่ลงไป ไปได้ของเจ้าปีใหม่แล้ว เดินทางกลับกรุงเทพไปอย่างกันก็เดินทางกันดีๆนะเจ้า คือเขาจะเข้าดาวเขาจะต้อนรับปีใหม่ละแต่เขาก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปเนอะ ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ โอเคขอ HD แป๊บหนึ่งนี่ค่ะ สีสันจัดจ้านรสชาติแซ่บ เจ้าต่อไปเขาก่อนนี่เลยเจ้าต้นหอมผักชี หอมแดง เซต HD Time นี่ค่ะ เขากับคั่วอีเลยพัดไปบางคนก็จะฟิตไฟเลยนะเจ้าแต่ เขาก็จะต้องขอเฮืออย่างเขาเป็นห้องอย่างก็ หอมแดงซุปกันเนาะถึงจะเหมาะเนาะ แต่บางคนก็ชอบกินแบบอื่นๆเนาะ เหมาะก็ น่ากินก็เจ้า เจ้าการเข้าครัวนะเจ้าง่ายๆนะเจ้ามีรักประสงค์ มีจุดประสงค์มีหัวใจในการเข้าครัวคือเขาต้องใส่ใจนะเจ้าถ้ามื้อใดเขาบ่ใส่ใจลงไปอาหารมื้อนั่นก็จะบ่รำแต่ถ้ามื้อใดที่เขาแบบว่าใส่ใจแล้วก็แบบว่าต้องการให้มันแซ่บเขาต้องด่าผัว <laughs> เจ้าซุปแล้วเหรอแล้วอ่ะฮะ ป้ากันในหน้าน่ะอาหารหน้าจานนะคะหน้าจานหรือหน้าพิมพ์คะ เรา หน้ากี้หรือหน้าชามคะเราก็ตักใส่เลยนะเจ้านี่ ว่าแต่มีเครื่องไหนแหละจะหม้อจะนะ กูปู่คนหลายคนนะเจ้ามาอเมริกาอยู่เมืองไทยก็ กินดีดีเครื่องในแต่มาอเมริกาใส่อ๋อกินไม่ได้ค่ะ กินมันแรง แต่อยู่เมืองไทยมาก่อนกินนี่เขาก็งงเนาะ แอบแซวคนไทยหลายๆคนนะคะ อย่าด่านะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงค่ะมันเป็นความจริงนะคะที่ฉันเจอมา เมืองไทยกินหมดค่ะกลืนแก่น ตับไตไส้พุง อยู่ไหมคะโอ๊ยกินไม่ได้แล้วค่ะ กินมันอุ่นๆใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะจบข่าวค่ะลาบสูตรเจพีมค่ะ นี่ค่ะ HD 360 องศา หมุน นี่เจ้าตำมนุนสำเร็จเจ้า นี่เจ้า มือต้อนรับปีใหม่เรานะคะ ลาบนะเจ้าลาบยศสรรเสริญลาบเงินลาบทองไหลมาเทมามีคนอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนอุดหนุนจุนเจือเขาตลอดเวลานะเจ้า เฮงๆต้อนรับปีค่ะ ค่ะมากินกันนะคะ แรกเราก็ต้องขอคนอุดหนุนค้ำจุนอุปถัมภ์เราก่อนนะคะ ไข่หมูเหรอ
You want that on?
Leave it up for him.
Cover it up. Trying to.
Cover for what, Leo?
He's trying to hide it.
ลาบเจ้า
They can't see it now. <laughs> You can't see it. You got it covered.
ลาบเหมาะ
You want down?
ต้อนรับปีใหม่เจ้าอาหาร
Get a spoon for a while.
ผม
Spicy?
Good. Love you guys ค่ะบ๊ายบาย.